จินตนาการดูสิหากโลกเกมกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ที่อาจพลิกโฉมอุตสาหกรรมทั้งหมด นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ Microsoft ประกาศเปิดตัว Halo Campaign Evolved ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นข่าวใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการปรับกลยุทธ์เกมของพวกเขาที่กำลังลดการพึ่งพาเกม Exclusive อย่างจริงจัง และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจและอาจสร้างความถกเถียงในหมู่ผู้เล่นเกมทั่วโลก เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นเกม Exclusive หมายถึงเกมที่ออกเฉพาะบนแพลตฟอร์มของแบรนด์นั้น เท่านั้น เช่น Halo ที่เคยเป็นเกมเอกสิทธิ์ของ Xbox เท่านั้น ซึ่งช่วยดึงดูดผู้เล่นให้ซื้อคอนโซลของพวกเขาแต่ตอนนี้Sarah Bond ผู้บริหารระดับสูงของ Xbox ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าการจำกัดเกมเฉพาะแพลตฟอร์มนั้นเป็นแนวคิดที่ล้าสมัย แล้วและเธอยืนยันว่า Xbox รุ่นถัดไปจะเป็นคอนโซลระดับพรีเมียมที่ทรงพลังมาก ซึ่งเหมาะกับทุกคนที่ต้องการประสบการณ์เกมระดับคุณภาพ โดยไม่จำกัดอยู่แต่เพียงเกมของตัวเอง Matt Booty หัวหน้าฝ่ายเนื้อหาเกม และสตูดิโอของ Xbox ได้แบ่งปันมุมมองในสัมภาษณ์กับ The New York Times ว่า เราต้องการเข้าถึงผู้เล่นในทุกที่ และที่น่าสนใจคือเขาเห็นว่าคู่แข่งที่แท้จริงของ Xbox ในปัจจุบันไม่ได้เป็นคอนโซลอื่นๆ เช่น PlayStation หรือ Nintendo อีกต่อไปแต่เป็นรูปแบบความบันเทิงทั้งหมด ตั้งแต่แอปสั้นๆ อย่าง TikTok ที่มักสร้างไวรัลในหมู่คนหนุ่มสาว ไปจนถึงภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ดึงดูดครอบครัวทั้งบ้านนี่เป็นการขยายมุมมองออกไปอย่างกว้างขวาง และช่วยให้เราเห็นว่าการเล่นเกมไม่ได้ แยกตัวออกจากโลกดิจิทัลที่ใหญ่ขึ้นแล้ว ความคิดนี้สอดคล้องกับสิ่งที่ Phil Spencer ซี อี โอ ของ Xbox เคยพูดไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ว่าคู่แข่งในอนาคตของ Xbox จะเป็นยักษ์ใหญ่ เช่น Amazon ที่ครอบครองการสตรีม และการช้อปปิ้งออนไลน์ หรือ Google ที่มีบริการคลาวด์และแอปพลิเคชันนานาชนิดมากกว่าการแข่งขันกับคอนโซลอื่นๆ แม้ว่าคำกล่าวนั้นจะอยู่ในบริบทของเกมคลาวด์แต่ทิศทางนี้ดูชัดเจน ขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบันและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปคือแม้ Google จะประสบความล้มเหลวกับบริการ Stadia ที่พยายามนำเกมมาสู่ทุกอุปกรณ์ผ่านคลาวด์แต่ Microsoft ยังคงเดินหน้าตามเอ ส้นทางนี้เพื่อให้เข้าถึงผู้เล่นได้มากขึ้นไม่ว่าจะเล่นบนมือถือแท็บเล็ตหรือแม้แต่ทีวีสมาร์ททีวี แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มกลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงได้ การเปิดกว้างนี้ช่วยให้ Xbox เข้าถึงผู้เล่นได้กว้างขึ้น แต่ก็อาจทำให้เกม Exclusive บางเกมสูญเสียความพิเศษ ไปเช่นถ้าคุณเป็นแฟนตัวยงของ Halo คุณอาจรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเรา เฉพาะอีกต่อไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับแบรนด์ Xbox ที่เคยสร้างฐานแฟนคลับด้วยเกมเฉพาะทาง หรือบางคนอาจโต้แย้งว่าการแข่งขันกับความบันเทิงทั้งหมดนั้น เป็นความคิดที่ดีแต่ในโลกที่เกมมือถือฟรีเล่นกำลังครองตลาดมันจะช่วยให้ Xbox ทะลุกำแพงได้จริง ๆ หรือไม่ อย่างไรก็ตามเราต้องไม่ลืมข้อเท็จจริงสำคัญ ยอดขายฮาร์ดแวร์ของ Xbox ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องทุกไตรมาส ซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกว่าการปรับกลยุทธ์นี้จำเป็นมาก และนี่เป็นส่วนที่หลายคนมักมองข้ามคือการแข่งขันกับความบันเทิงทุกรูปแบบอาจไม่ใช่ทางออกที่ง่ายดาย เพราะมันต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เช่นการดึงดูดผู้ใช้ที่ไม่ใช่เกมเมอร์ตัวยง หรือการสร้างเนื้อหาที่น่าดึงดูดพอๆกับซีรีส์ดังอย่าง The Witcher ที่กลายเป็นซีรีส์ Netflix แต่ยังคงรักเอกลักษณ์เกม Exclusive ไว้ ในที่สุดการปรับกลยุทธ์นี้ของ Microsoft ทำให้เราเห็นอนาคตของอุตสาหกรรมเกมที่เปิดกว้างและผสานรวมมากขึ้น แต่ก็ยังมีคำถามใหญ่ที่รอคำตอบ คุณคิดอย่างไรกับการตัดสินใจนี้ มันจะนำไปสู่ความสำเร็จใหม่ๆ ให้กับ Xbox หรือเป็นการเสี่ยงที่อาจทำให้แบรนด์สูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ และถ้าคุณเป็นผู้เล่นเกม คุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้หรือยังคงต้องการเกม Exclusive ตามเดิม แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิเราอยากได้ยินเสียงจากทุกคนเพื่อไตร่ตรองร่วมกัน